กวาดแม่งไปขายไปเนี่ยรกบ้าน <laughs> เอาละครับกลับมาอีกครั้งกับ part นี้ครับ Storage Hunter Simulator นะครับหลังจากที่เราเล่นมาหลาย part แล้วนะครับ ก็ผมได้ลองดูว่าแต่ละเมืองนะครับมันทำอะไรได้บ้างนะ เมืองบูเบอรี่ครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่า skill ตอนนี้ผมเลเวล ยี่สิบสาม ผมสามารถปลดล็อกรถได้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีเงินซื้อนะ รถและบ้าน ซึ่งสามารถซื้อได้แล้ว เลเวลต่อไป ยี่สิบห้า นะครับ การประมูล tier สี่ เลเวล สามสิบห้า tier ห้า ประมาณนี้ ซึ่ง skill พวกนี้ครับจะอิงเลเวลของแต่ละเมือง อย่างเช่น West Black Elk ครับ ตรงนี้ผมยังไม่สามารถปลดล็อก skill อะไรได้เลยนะ ซื้อบ้านกับรถที่นี่ครับต้องเลเวล สามสิบ และผมคิดว่ารถที่นี่ครับน่าจะดีกว่ารถที่เมืองบูเบอรี่ด้วย East Black Elk ครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่มีร้านขายรถนะ จะมีแค่บ้านในเลเวล ยี่สิบ แล้วก็มีประมูล tier สอง tier สาม ในเลเวล สิบห้า tier สี่ ในเลเวล ยี่สิบห้า ซื้อ pawn shop ได้เลเวล สามสิบ และการประมูล tier ห้า ในเลเวล สามสิบห้า นะครับ และผมคิดว่าผมต้องเก็บเลเวลเมือง East Black Elk บ้างแล้วนะครับ ไม่งั้นเราจะประมูล tier สอง ไม่ได้ หรือว่า tier สาม ไม่ได้นะครับ ซึ่งมันแค่ สิบห้า เลเวลเองนะครับ ตอนนี้ผมเลเวล แปด แล้วด้วย ตัวอย่างนะครับที่เมืองเรานะครับเขาจะเขียนไว้ว่า Village People นะ พวกนี้คือประมูลที่เมือง Blueberry นะครับ What in the box นะครับ อันนี้ประมูลที่เมือง Black Elk นะครับ น่าจะเป็นฝั่ง West ส่วน Junkyard ครับ จะประมูลที่ East Black Elk แต่สังเกตตรงนี้ครับ เขาจะบอก tier ไว้อยู่ว่าตู้ที่เราจะไปประมูล tier อะไรนะประมาณนั้น อย่างเช่น Village People อันนี้ครับ tier สอง แต่ Village People อันนี้ tier หนึ่งครับ ราคาก็จะต่างกัน ซึ่งตู้แพงๆนะครับ ตู้ที่คุ้มๆ ก็ต้องเป็น tier ที่สูงขึ้น งั้นวันนี้อย่างที่บอกครับ เราจะไปเก็บเลเวลกันที่เมือง Black Elk นะครับ ผมจะเก็บเลเวลฝั่งนี้ก่อนนะครับ เพื่อไปตามลำดับนะ คิดว่าฝั่งนี้ก็น่าจะแพงขึ้นไปอีกนะ แต่ถ้าให้ประหยัดขึ้นนะครับ เราก็ควรจะซื้อรถที่นี่นะครับ แล้วก็ซื้อบ้านที่นี่ก่อนนะ เพื่อระยะทางที่ใกล้ขึ้น ก่อนจะไป โอ้โห เจสันขายไปแล้ว สองพันเจ็ดร้อย ความฝันเราใกล้ถึงนะครับในการซื้อรถ โอเคนะบ้านคือหลังนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพัน นะ ก็ไม่ได้แพงนะ ราคาเท่ารถเลยนะครับ มีที่เก็บรถให้ มี warehouse ให้นะครับ บ้านหลังใหญ่กว่าเดิม เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ อันนี้ผมว่าก็โอเคนะ เราได้ระยะทางที่ใกล้ขึ้นนะครับ บ้านก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนบ้านเดิมก็อยู่ตรงนี้ มันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเดินทางสะดวกขึ้น ไปอีกเมืองง่ายขึ้นครับ อ่ะ มาดูว่าเราจะเก็บเงินถึงหมื่นไหม จะได้บ้านได้รถไหม เอาเรามาเริ่มกันเลยครับ ผมไม่แน่ใจว่าการประมูลจะเก็บเลเวลได้เท่าไหร่นะครับ เป็นตู้ tier หนึ่งนะ ก็ของจะคุ้นๆตานะครับ ผมไปไวๆแล้วกันนะ bid สามสิบ เลย สองร้อย แล้วครับตอนนี้ งั้นก็ สองร้อยเจ็ดสิบ จบการประมูลครับ นะ ไปไวๆเลยนะ ในกล่องมีของ rare นะครับ figure นกครับ เจ็ดสิบเอ็ด เหรียญ ซ่อมแล้ว สี่สิบสาม เหรียญครับ น่าเก็บนะอันนี้ ผมเก็บดีกว่าอันนี้ แล้วก็มีของ rare อีกอันครับ เป็นถ้วยรางวัลนะครับ ร้อยเหรียญ ซ่อมแล้ว สี่สิบสาม เหรียญครับ คุ้มมากนะครับสำหรับเครื่องซ่อมนะ เครื่องรถยนต์ครับ หกสิบสาม เหรียญ ซ่อมแล้วเป็น เก้าสิบเอ็ด เหรียญ กำไรมหาศาลครับรอบนี้ มาต่อกันอีกตู้ครับ ไวๆแล้วครับ bid ห้าสิบ ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ จบการประมูลอย่างไวครับ โอเคของประมาณนี้ครับกำไรนิดหน่อยผมไปเคลียร์ของก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นผมจะแวะมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ยังไม่เคยมานะ ไม่แน่ใจว่าร้านอะไรนะครับเป็นร้านประเมินของอิเล็กทรอนิกส์พวกแบบเฟอร์นิเจอร์นะครับแต่เราไม่ค่อยได้ของแบบมาประเมินเท่าไหร่นะครับสำหรับพวกเฟอร์นิเจอร์นะมันจะอยู่ตรงนี้ของแผนที่นะครับเอาล่ะผมมาที่ pawn shop ของเวดแบ็กเอลนะครับ ที่เราเคยมาขายของก่อนหน้านี้ซึ่งผมจะขายที่นี่เพื่อ up level นะครับก็เดี๋ยวผมจะเคลียร์ของไปเลย โอเคเลเวลสิบแล้วนะครับซึ่งเลเวลสิบนะครับเราจะสามารถประมูล tier สองได้แล้วนั่นเองนะครับก็จะใช้เงินที่เยอะขึ้นนะครับของก็จะดีขึ้น tier สามก็เลเวลสิบห้าครับเราจะได้เก็บเงินได้เยอะขึ้นนะลุยกันต่อครับ figure เยอะเว้ยจะได้ขายไหมเนี่ยเฮ้ยตัวนี้เริ่มต้นที่แปดสิบสามเหรียญนะครับผม bid เร็วไปเลยห้าสิบเหรียญครับไปที่หนึ่งร้อยสามสิบนะหนึ่งร้อยหกสิบงั้นก็ไปสองร้อยกันเลยจบแน่นอนครับจังหวะนี้ จบที่สองร้อยครับ อ่ะกล่องล็อกอีกกล่องนะครับผมเอาอีกตู้รอเลยแล้วกันนะมันอยู่ที่สองทุ่มโอ้ต้องรีบไปประมูลครับไม่งั้นหมดเวลาก่อนนะครับ ของน้อยมาก bid โหดไปเลยครับ
Yep. Okay.
หนึ่งร้อยห้าสิบครับ bid ละห้าสิบไปเลย หนึ่งร้อยหกสิบ สองร้อยและ จบการประมูลครับ ตรงนี้ได้ปะวะ ได้ดีดันตัวเดิมลงไงโอเคเอาไปได้เท่านี้จริงๆนะครับ อาจจะต้องทิ้งเกวียนกับกรงนกเพราะว่าผมจะไม่เอาไปขายที่ร้านตัวเองนะครับอันนี้จะเอามาขายที่ pawn shop ของที่นี่เพราะฉะนั้นผมจะกลับไปนอนแล้วก็กลับมาที่นี่เลยประมาณนั้นนะครับลืมบอกไปว่านี่คือ week ที่สี่แล้วนะครับสัปดาห์ที่สี่แล้ว เอาเฮ้ย ฮะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอยู่ดีของก็หาย โอ้กูจะบ้าตายไม่เข้าใจหายจริงๆหรือบั๊กวะเนี่ยเฮ้ยมันเน่าหรืออะไรโอเคมาถึง pawn shop ครับผมไม่แน่ใจว่าอยู่ดีของหายไปไหนนะตอนขับรถโอ้โหของหายจริงด้วย เราก็เอากล่องนะครับไปสะเดาะกุญแจที่แถวนี้ด้วยนะครับ ฮะ รถบั๊ก โอเคครับ ร้านสะเดาะกุญแจที่นี่นะครับก็สะเดาะกุญแจได้นะครับไม่ต้องใช้เลเวลอะไรตู้ tier สองมาแล้วนะครับตู้นี้ครับเราได้ประมูลตู้ tier สองของที่นี่แล้ว อ้าวเริ่มกันเลยเดี๋ยวพี่บีดโหดเลยห้าสิบ
Yeah.
ร้อยหกสิบ
Okay.
อะไรสองร้อย
Yes.
เอาสามร้อยไปเลยกูทำทำไมเอางงงง งง จบที่สามร้อยเหรียญนะครับมีกล่องแรนะแล้วก็มีเรือบังคับนะครับอันนี้ เก้าสิบเอ็ดเหรียญนะครับซ่อมแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบ ของแรครับอันนี้ซ่อมแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหรียญนะดูนะผมจะทำอะไรพวกคุณดูเด็กเกเร พี่เก็บบอลได้ด้วยฮะ เรียกได้ว่าถ้าเราได้ร้านนี้ผมว่าน่าจะใหญ่น่าดูอ่ะ กว้างมากครับของแรผมก็ขายไปด้วยเลยนะ เวลจะได้เยอะด้วยนะครับเรืออะไรอย่างนี้เลเวลสิบสองแล้วครับเหลืออีกสามเลเวลเอากล่องมาปลดล็อกครับลุงอ่ะกล่องแรกครับกล่องแรกของเราเลยนะที่เอามาปลดล็อก ใช้เวลาสี่ชั่วโมงนะครับตู้นี้เริ่มต้นที่ร้อยหนึ่งครับ bid ห้าสิบครับยาวๆสองร้อยสามสิบงั้นก็สามร้อยสามสิบไปเลย <laughs> bid ร้อยอ่ะโอเคครับจบการประมูลครับอย่างรวดเร็วโซฟาครับโอ้โหอย่างใหญ่มีกล่องล็อกหนึ่งกล่องตู้เซฟครับสิบเหรียญ ฮะ ก็ถูกมีของข้างในด้วยครับ cannonball นะครับลูกปืนใหญ่อ่ะ โอเคของประมาณนี้นะครับ เราไม่ได้เน้นที่เงินนะครับตอนนี้เราเน้นที่เลเวลนะครับกล่องล็อกอีกกล่องครับ โอเคและผมคิดว่าถ้าหากเราประมูลนะครับแล้วก็เอาของมาขายที่เมืองนี้น่าจะได้เลเวลเหมือนกันนะผมจะไปประมูลที่ Village People นะครับสามร้อยนะตู้ tier สามครับอันนี้ฟังก็จะทันนะ เฮียทันปะวะ ทันปะวะ มันปิดทุ่มนึงอะ ทันไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเวลาสี่สิบวิ <laughs> ทันปะวะเนี่ย มันปิดทุ่มนึงนะครับรีบเลยรีบเลยรีบเลยของแน่นตู้อีกแล้ว เรา bid ร้อยไปเลยนะครับ
Okay.
ไปสี่ร้อยแล้วตอนนี้
Okay.
ห้าร้อยสี่สิบ bid สองร้อยครับตอนนี้เจ็ดร้อย
Yep.
เจ็ดร้อยแปดสิบงั้นก็แปดร้อยหกสิบ
Okay.
เก้าร้อยโอ้ยงั้นก็ หนึ่งพัน ไปเลย จบการประมูลที่ หนึ่งพัน เหรียญครับตู้ออฟฟิศนะครับอันนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามเหรียญซ่อมแล้วเป็นสองร้อยหกสิบเหรียญครับ ของข้างในมีของแรปอันนี้กล้องเก่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเหรียญซ่อมแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเหรียญ โอ้โห ของ unique มาแล้วต้องเอาไปประเมินครับอันนี้โอเครีบขนของก่อนเลยก่อนที่จะมืดโอเคขายครับของ rare อะไรครับขายให้หมดเลยนะครับเงินเราตอนนี้ สี่พัน นะครับผมได้เก็บของไว้ที่ร้านด้วยนะครับก็เมื่อคืนของมันเยอะมากนะฝากของไว้ก่อนนะครับแล้วก็เอาไปขายที่นู่นต่อนะครับอันนี้ซึ่งยังมีของ unique ที่เรายังไม่ประเมินนะครับก็จะไปประเมินด้วยรอบสองครับยังไม่ได้ประมูลอะไรเลยขนของอย่างเดียวเกมขนของเฮียกูเริ่มโมโหแล้วกับการขนของเนี่ยงุนหงิดว่าวันนี้เวียประมูล <laughs> เลเวลสิบสี่แล้วนะตอนนี้เหลืออีกเวลเดียวครับเราจะประมูล tier สามได้ ของ unique ที่เราได้เมื่อคืนนะ อันนี้รอหกชั่วโมงตู้สองตู้ครับวันนี้โอเคโอ้มีแต่เฟอร์นิเจอร์หนึ่งร้อยสามสิบครับหนึ่งร้อยสี่สิบหนึ่งร้อยเก้าสิบครับ
Yep.
bid ร้อยครับ จบการประมูลที่สามร้อยครับรีบ <laughs> รีบไปไหน <laughs> ต่อกันอีกตู้เลยครับ โอ้โหอย่างโล่งโล่งมาก bid เริ่มต้นที่ห้าสิบครับร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบงั้นก็สองร้อยกันไปเลยสองร้อยสามสิบ สามร้อยไปงงไปรวยมาจากไหนจบการประมูลครับ ที่สามร้อยสามสิบมีแต่ของชิ้นเล็กๆนะกล่องล็อกครับ โอเคมีสองรอบครับเอาชิ้นใหญ่ไปก่อน เลเวลสิบห้าเรียบร้อยนะครับเราก็จะปลดล็อกตู้ tier สามเรียบร้อยนะครับเลเวลสิบห้าซึ่งเงินเราก็มีพอที่จะประมูลด้วยล็อตนี้ครับผมจะไม่ไปขายที่โรงรับจำนำของที่นี่แล้วกลับไปที่ร้านของตัวเองครับทีนี้เพราะว่าเป้าหมายเราแค่อัพเลเวลเสร็จก็พอนะครับเราจะทำกำไรที่มากกว่าแล้วครับประเมินเก่งจริงๆอันนี้แค่คิดนะเนี่ยทำได้เปล่า <laughs> ซึ่งเจสันก็ขายของหมดแล้วด้วยครับ สี่ร้อยห้าสิบครับเงินเราเกือบจะ ห้าพัน แล้วนะกล่องล็อกอีกสองกล่องครับ ใส่เข้าไป ถึงเวลาหลับถึงเวลานอนครับ กำไรพันเจ็ดโอ้โห สวัสดีลุงไปประมูลกันนะวันนี้ฝากยกเผื่อนะสักร้อยทีนะฝากออกกำลังกายให้หน่อย <laughs> ฝากออกกำลังกาย <laughs> ตัวตัวเองไม่มีเวลาฝากคนอื่นออกกำลังกายให้ <laughs> เอาละครับตู้ tier สามมาแล้วครับห้าร้อยนะครับโอเคมาเริ่มกันเลย เปิดมาก็แทบจะล้มใส่คนเปิดอ่ะ <laughs> มีนาฬิกามีนาฬิกา เรือขอเข้าไปคุยได้ไหมครับ <laughs> เริ่มต้นที่ห้าร้อยเลยนะผมบิดแรงๆไปเลยครับสองร้อยนะเป็นเก้าร้อยไปเลยเก้าร้อยสี่สิบ งั้นบิดไปที่ หนึ่งพัน ครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยเฮ้ยพี่ หนึ่งพันสองร้อยอ่ะงั้นหนึ่งพันสี่ร้อยครับจบไหมไม่จบครับ หนึ่งพันหกร้อยครับตอนนี้แล้วจบการประมูลที่ผมครับ ของในนี้น่าจะภาพดีหมดนะครับบอกเลยต้องมาลุ้นของ unique ครับ อะไรเนี่ย โอ้ย Android Arm ครับแขนหุ่นยนต์นะ โอ้ยอยู่นี่อีกอันเฟอร์นิเจอร์โบราณครับเรือคายักครับอันนี้ rare ครับ ราคาอยู่ที่สองร้อยหกสิบเหรียญโต๊ะโป๊กเกอร์ครับ สองร้อยหกสิบเหรียญกาน้ำชาครับอันนี้ unique นะ Change machine ครับ อันนี้น่าจะเป็นตู้แบบหยอดเหรียญหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เฮ้ยกะโหลกมนุษย์อะไรวะเนี่ย coin album เป็นอัลบั้มเก็บสะสมเหรียญครับอันนี้นาฬิกาของคุณปู่ครับ อยู่ที่สองร้อยยี่สิบเหรียญครับยังมีของ rare อีกนะครับรูปปั้นมือ หนึ่งร้อยหกสิบเหรียญครับเอาของพวกนี้ไปเคลียร์ก่อนครับเดี๋ยวกลับมาอีกรอบหนึ่งเคลียร์ของ rare ไปอย่างเดียวครับตอนนี้ unique เราได้มาสี่ชิ้นน่ะ อุ๊ย แขนใครหล่นน่ะเก็บนะ <laughs> ไม่ใช่ของผมนะ ผมเก็บได้ <laughs> เคลียร์ครับ ลืมบอกไปว่ามันมีร้านพาวนะครับเลเวลยี่สิบอยากจะเก็บต่อและจะได้ซื้อร้านนี้ครับมันจะได้ทำเงินได้เยอะขึ้นโอเคมาที่ร้านประเมินคอยอัลบั้มครับแล้วก็มาต่อที่ร้านนี้ครับประเมินเป็นกะโหลกคน เอาของที่เราประเมินไว้ครับก็คืออันนี้นะสองร้อยเก้าสิบเหรียญครับเป็นสภาพดีอยู่แล้วด้วยนะคือผมอยากรู้เว้ยมีอะไรที่สงสัยอยู่สักอย่างหนึ่งผมว่าผมจะไปช่วยพี่แกเห็นพายอยู่สามวันแล้วโดยการที่ผมจะเอาเรือคายักขี่ไปช่วยพี่แกมันได้ปะวะ มันจะลอยปะวะ แต่ไม่มีพายนะ ลงน้ำไม่ได้ปะเหมือนจะวางลงน้ำไม่ได้โอเคโทษทีนะพี่พี่โดดน้ำแล้วว่ายมาเถอะ <laughs> เจตนาผมดีมากเลยเว้ยถือว่าผมมีบุญคุณกับพี่นะครับ <laughs> ไปละ <laughs> โอเคต่อไปเราต้องมาที่ร้านนี้ครับ อาร์ อาร์ โซ นะร้านนี้จะประเมินพวกเฟอร์นิเจอร์ครับที่เรามีรวมไปถึงแขน robot ด้วยนะอันนี้ กาน้ำชาแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ครับเวลาเหลือครับอีกสักตู้นะที่ junkyard นะครับตู้นี้ของไม่ได้เยอะอะไรครับเพราะว่า tier ไม่ได้สูง bid ไปเลยห้าสิบครับเป็นร้อยหนึ่งร้อยสามสิบงั้น bid ไปร้อยแปดสิบ เรียบร้อยร้อยแปดสิบครับ ตู้นี้ก็กำไรครับกำไรเยอะด้วยนะ ขี่จนจำได้อะกูตอนนี้ไอ้ เอ้ยไม่ใช่ร้านนี้ดีกว่าเฮ้ยไหนบอกจำได้วะ <laughs> ไหนบอกจำได้วะ <laughs> เอาละจบวันนี้ครับ ประมาณนี้เหมือนว่าวันนี้ครับ tier สามจะมีสองตู้นะเราจะเอาทั้งสองตู้ครับเพื่อความคุ้มค่าของวันนี้ลุงเปิดร้านหน่อยเปิดก่อนไม่ได้เหรอถ้าไม่เปิดผมงัดนะเปิดไหม เออเปิด <laughs> เปิดเลย <laughs> เอ้า กล่องไปไหนอะ กล่องอยู่บนรถ หายไอ้ลุงขโมยกูเนี่ยงงเลยอะเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับลุง <laughs> โอเคเจสันขายไปได้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบครับระหว่างที่เราไม่อยู่นะอะไรเนี่ยรอเข้าห้องน้ำเหรอ <laughs> ไม่เข้าห้องนี้นะ <laughs> ตู้แรกของวันครับ tier สามครับเริ่มต้นที่สองร้อยนะมีกล้องส่องทางไกลว่ะไมโครโฟนนั้น rare แน่กับรูป bid ร้อยสี่ร้อยหกร้อยไปจบไหม รวย <laughs> ประมูลแบบคนรวย <laughs> ใช้เงินไม่เป็น <laughs> นี่ครับไมโครโฟนครับอย่างที่เดาๆไปเลยแพงครับอันนี้สองร้อยห้าสิบเหรียญรูปก็เหมือนกันครับ สองร้อยสี่สิบเหรียญนะกล้องสองตะแกรงอู้อู้ โอ้ legend ครั้งแรกระดับตำนานกล้อง telescope ครับประเมินไม่ได้ครับอันนี้ต้องประเมินที่ร้านครับตู้นี้ก็จบไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะไม่รวมของในตำนานอีกนะครับกำไรได้ประมาณพันเหรียญเลยนะตู้นี้ เหม็นอะไรวะ กลิ่นคนรวยเปล่าวะ <laughs> โอ้เหม็นอึ่งเลยว่ะ โอเคเอาของมาเคลียร์ที่เมืองนี้ครับเลเวลสิบเจ็ดแล้วนะอีกสามเลเวลครับเราจะสามารถซื้อร้านนี้ได้แล้วนะครับอ่ะแล้วก็ของเราประเมินเสร็จแล้วด้วยนะครับของ unique ทั้งหมดนะครับมาดูราคากันราคานี้ครับอยู่ที่สองร้อยหกสิบเก้าเหรียญครับและซ่อมครับเป็นสามร้อยแปดสิบเหรียญแขน Android นี้อยู่ที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดเหรียญครับ teapot ครับอันนี้สามร้อยห้าสิบเหรียญครับและหัวกะโหลกของเราก็ประเมินเสร็จแล้วด้วยครับราคาหัวกะโหลกอยู่ที่สองร้อยสิบสี่เหรียญครับ ซ่อมได้นะครับฮะ ซ่อมซ่อมหัวกะโหลก <laughs> ซ่อมหัวกะโหลก <laughs> ใช่ใช่เหรอ <laughs> สี่ร้อยโอ้ยแพงนะต่อไปครับอัลบั้มสะสมเหรียญครับเสร็จเรียบร้อยเหมือนกันราคาจะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเหรียญครับซึ่งถ้าซ่อมแล้วนะจะอยู่ที่สามร้อยสี่สิบเหรียญราคาดีครับสามร้อยบวกหมดเลยโอเคผมจะเอาของ unique ครับมาขายที่ร้านรับจำนำของเราดีกว่านะครับมันจะคุ้มกว่านะเรามาดูราคาที่เจสันตั้งกันหกร้อยเนี่ยมันจะคุ้มกว่านะมันบวกมาอีกสองร้อยอ่ะเฟอร์นิเจอร์นี้ก็ห้าร้อยครับจากสามร้อยแปดสิบนะและต่อไปครับ เอาของมาประเมินครับนั่นก็คือ telescope ครับระดับตำนานครับรอสิบสองชั่วโมงครับตู้ครับ tier สามตู้นี้ครับเริ่มต้นที่สามร้อยครับ ของน้อยแต่ผมว่าดีแน่ bid ร้อยไปเลยครับสี่ร้อยครับยังไงตู้นี้ก็น่าจะจบที่พันหนึ่งผมว่า
Come on.
สี่ร้อยหกสิบ หกร้อยครับ bid สองร้อยนะตอนนี้ เฮ้ยอาจจะจบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังคุ้ม เฮ้ยคุ้มคุ้มคุ้มตู้นี้คุ้มมาก comic book ครับอันนี้ระดับ unique เลยนะครับ ส่วนนี้ครับโอ้โหแซกโซโฟน unique อีกแล้วนะครับอันนี้ก็น่าจะสามร้อยบวก โอเคหลับพักผ่อนครับและของตำนานเราประเมินเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยตู้วันนี้ไม่มี tier สามเลยนะครับผมอาจจะยังไม่ประมูลนะวันนี้อีกอย่างตอนนี้เราจะเลเวลยี่สิบห้าในบูเบอรี่แล้วนะครับเลเวลยี่สิบห้านะครับเราจะสามารถประมูล tier สี่ได้นะครับตอนนี้ยังเป็นแค่ tier สามนะร้านเปิดแล้วโอเค มาดูกันว่าราคาเท่าไหร่นะครับราคาอยู่ที่แปดร้อยโอ้โห ถ้าขายก็น่าจะได้พันหนึ่งอ่ะอันนี้เหมือนว่าเราจะเลเวลยี่สิบห้าแล้วด้วยนะอย่างที่บอกครับว่า tier สี่ปลดล็อกแล้วนะครับเราจะเอากล่องนะครับมาใส่ไว้นะครับซึ่งได้แปดกล่องแล้วเดี๋ยวเราจะรอให้เสร็จแล้วจะลุ้นกันนะครับการตั้งราคาของเจสันนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก เหรียญครับน่าจะขายออกยากครับเราน่าจะไม่รอนะเก็บเงินกับเจสันก่อนครับ สองพันสองร้อย เหรียญครับขายของ unique ไว้นะ ออกไปประมาณนึงยังเหลือกระโหลกนะครับเอาละครับกล่องเราก็ประเมินเสร็จแล้วด้วยนะครับ ถึงเวลาเปิดกาชานะครับโอเคประมาณนี้ เปิดไปทีละกล่องเลยครับกล่องนี้ไม่มีของ rare นะส่วนกล่องนี้ ไม่มีและกล่องนี้ มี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 โอเค เป็นรูปปั้นนกเอ็นซีครับแล้วก็ไมโครโฟนครับอันนี้ สามชิ้นเลยอันนี้ประเมินราคาครับ อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับไมโครโฟนอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับซ่อมแล้วกลายเป็นสองร้อยสี่สิบครับ อันนี้อยู่ที่ร้อยหนึ่งครับซ่อมแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบครับส่วนอันนี้ครับ มีอันนึงครับเป็นรูปปั้นเด็กน้อยครับเฮ้ยอันนี้ผมเก็บนะ โอเคไปเอาของพวกนี้ไปประเมินไปขายให้หมดครับอ่ะเคลียร์พวกกล่องออกก่อน เคลียร์หมดเลยโอเคพวกวายพวกรูปปั้นนะครับ โอเคเลเวลสิบแปดแล้วนะครับเหลืออีกสองเลเวลเราจะเซ้งร้านนี้ได้ครับแต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่แต่ตอนนี้เงินเรา เก้าพัน ครับประเมินของครับ กับ comic book ระดับ unique อันนี้นะครับและก็ร้านนี้ครับประเมินแซกโซโฟนครับกับพวกกำไลนะครับ อันนี้เป็น unique ทั้งหมดเลยนะครับเฮ้ย จี พี เอส มาพามาผิดปะวะ <laughs> เอ้ยเริ่มเริ่มต้นไม่แรงนะอ่ะอันนี้แล้วกันครับ เขาประเมินกันถึงสามทุ่มนะที่นี่ผมเอากล่องนี้แหละนะครับมาดูว่า รอบนี้ครั้งนี้ครับเราจะได้ของดีหรือเปล่ารอบนี้เป็น Hobby and Toy ครับ พันหกแล้วนะ โอ้โหพันเจ็ด งั้นพันเก้า โอเคจบการประมูลที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เหรียญครับกล่องบนสุดเลย กล่องใหญ่นะโอ้โหกล่องใหญ่ อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบครับแล้วก็อันนี้ ขาตั้งกล้อง tripod ครับอันนี้อะไรไม่รู้ของเล่นเป็นตุ๊กตานะครับระดับ rare นะหนึ่งร้อยเก้าครับ ซ่อมแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบครับ magazine โอ้ชีวิต เฮ้ยมีของ unique เป็นรางวัลนะครับถ้วยรางวัลนะอันนี้ก็น่าจะสามร้อยแหละนอกนั้นก็ของธรรมดาเลยครับพวกนี้เหยื่อปลาอะไรเงี้ยมีของ rare ครับ อันนี้เป็น Spaceman Toy ครับ นักบินอวกาศของเล่นนะครับราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะกล่องสุดท้ายครับกระปุกหมูโอ้ยมันกูแคะเหรียญหรือไงวะแล้วก็ของ rare ครับอันนี้อัลบั้มการ์ดครับขาดทุนประมาณเก้าร้อยครับของ unique อีกอันที่เพิ่งได้มานะครับประเมินต่อเลยครับโอเคจากนั้นก็เคลียร์ของครับพวกของ rare ต่างๆนานานะโอ้โหกล้องเรายังขายไม่ออกครับตอนนี้อ่ะเก็บเงินครับ หนึ่งพัน เหรียญครับมีเงิน เก้าพัน และรูปปั้นอันใหม่ของเรานะครับนี่เลย กำไรนะครับ สามพันเจ็ดร้อย ครับและวันนี้ครับมี tier สี่ครับตู้นี้ครับหกโมงเย็นถึงสองทุ่มเดี๋ยวเราจะรอประมูลตู้นี้กันเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยครับที่ผมจะทำก็คือซื้อรถใหม่สักทีนะครับ ห้าพัน เหรียญครับ และนี่คือรถคันใหม่ของเรานะเป็นรถตอน demo นะโอเคไปลุยกันเลยครับแรงกว่าเดิมนะครับปกติรถคันเดิมจะวิ่งอยู่ที่หกสิบนะคันนี้จะอยู่ร้อยหนึ่งเลยนะแรงมากรับของครับ ราคานะสามร้อยบวกครับอันนี้ซ่อมนะครับเป็นสามร้อยนะครับแล้วก็อันนี้ซ่อมเป็นสามร้อยสิบครับส่วนแซกโซโฟนนะครับซ่อมเป็นสามร้อยเจ็ดสิบครับแล้วก็อีกสองชิ้นครับอันนี้อยู่ที่สามร้อยยี่สิบครับส่วนอันนี้อยู่ที่สองร้อยยี่สิบ ซ่อมแล้วเป็นสามร้อยยี่สิบเจ็ดครับใส่ของเข้าไปครับ unique ทั้งหมดเลยนะถึงเวลาแล้วครับ tier ที่สี่นะครับเริ่มต้นสี่ร้อยหกสิบเหรียญนะเรามีทุนอยู่ สี่พัน ครับน่าจะพอตู้นี้ มีของแปลกๆทั้งนั้นเลยเริ่มกันเลยสี่ร้อยหกสิบเหรียญนะครับ bid ไปที่สองร้อยครับเป็นเจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อยสี่สิบ เจ็ดร้อยแปดสิบงั้นก็เก้าร้อยแปดสิบเลยพี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญครับ งั้นก็ หนึ่งพันห้าร้อย ไปเลยไปเป็นไงล่ะ คุ้มเลย จบครับโอ้โหเปิดมาแรกครับ unique ก่อนเลย Android Torso นะครับ ปืนนะครับเป็นพกลูกโม่นะตู้ arcade ครับโอ้ ของตำนานครับวันนี้คอมพิวเตอร์ เวทยกน้ำหนักครับ ของ rare เยอะมากครับรอบนี้แค่ราคาประเมินก็กำไรแล้วนะครับกำไรห้าร้อยครับกำไรไม่เยอะมากพักผ่อนนะครับ วันสุดท้ายของ week แล้วด้วยนะครับโอเคเอาของมาประเมินนะครับที่ร้านนี้นะระดับตำนานนะครับเป็นคอมพิวเตอร์นะตู้ arcade กับชิ้นส่วนหุ่นยนต์นะครับอันนี้นะครับที่ยกน้ำหนักนะซึ่งระหว่างรอนะครับ ผมจะมาลองดูอีกครั้งว่าผมจะได้ของดีหรือเปล่ากล่องนี้เริ่มต้นที่สี่ร้อยนะครับ เราจะ bid คุ้มๆแล้วกันรอบนี้ ไปที่เจ็ดร้อยนะครับตอนนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยเก้าสิบครับ แปดร้อยเจ็ดสิบ เก้าร้อยครับ เก้าร้อยห้าสิบครับ จบที่ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับ ความหวังเล็กๆน้อยๆของผม ของ rare ชิ้นหนึ่งนะตอนนี้นอกนั้นก็ของธรรมดาหมดเลยนะครับเหยื่อปลานะครับรถของเล่นหมดหวังแล้วแหละกู อันนี้โอ้ยของ unique มาแล้วโอเคส่วนกล่องนี้ครับ มีฮะ กระดูกเหรอกระดูกส่วนแขนคนโอ้ แต่ละอย่างส่วนกล่องนี้ก็มีเป็นไวโอลินหรือเปล่า ก็น่าจะเท่าทุนครับตู้นี้เอาของมาประเมินไว้ครับสามชิ้นนี่เลยนะ ไวโอลิน ถ้วยรางวัลรักบี้แล้วก็กระดูกแขนคนนะครับเคลียร์ของครับ เลเวลสิบเก้าแล้วนะอีกเวลเดียวครับเราจะซื้อที่นี่ได้นะครับและซึ่ง part นี้ก็ต้องพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับเราเข้ามาดูราคาประเมินกันในรอบหน้านะใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์เอาไว้เจอกันใหม่ part เจ็ดสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน